วันที่อดีตราชา ไปหาเราที่บ้านได้ยังไง
ราชาแห่งบากูคักชา ได้ให้เกียรติเราในการยอมรับลูกสาวของเราอินดูมาตีให้แต่งงานกับลูกชายคนโตของเขา คิริต
ข้าไม่อยากจะยอมรับ ที่จะแต่งงานกับพ่อม่ายหรอกนะเอาเครื่องประดับพวกนี้ไปซะ
อินดูมาตี เจ้าเป็นอะไรไป ราชาแห่งบารุตมาถึงที่นี่มาถึงบ้านเราเพื่อมาขอเจ้าไปเลยนะ ทำไมเจ้าจะต้องหาเรื่องใหญ่ใส่ตัว
พวกท่านกำลังทำเรื่องร้ายๆกับข้า มันคือภาพลวงความฝันลมๆแล้งๆว่าข้าจะได้แต่งงานกับองค์ชาย
ไม่ใช่แค่ภาพลวงมันคือความจริงนะ
ไม่ท่านแม่ ความจริงก็คือเขาน่ะแค่อยากจะได้นางสนมที่จะไปดูแลลูกสาวของเขามันก็แค่นั้นเอง
เจ้าคิดไม่ทันพวกแม่สินะ เจ้าน่ะไม่ต้องคิดถึง ภรรยาคนแรกของเจ้าชายหรอกนะ และไม่ต้องคิดถึงลูกสาวของเขาชบนะ ดูเจ้าสิ นี่ลูก เราคิดกันดีแล้วนะว่าเจ้านะจะต้อง แต่งงานกับราชาแห่งบารุตนะ เมื่อการปรองดองระหว่างครอบครัวเชื้อพระวงศ์สองครอบครัวมันเกิดขึ้นมันจะไม่ใช่การสมรสธรรมดา มันคือการปรองดองของอาณาจักร เราคือ ผู้ปกครองอาณาจักรเล็กๆและบราโกคักชา คืออาณาจักรใหญ่ องค์ชายคิริตอาจจะแก่อาจจะเป็นพ่อคนแล้ว แต่ว่าเขาน่ะก็ยังมียศและก็ยังคง เป็นองค์ชายอยู่ดี และอีกไม่นานเขาจะได้เป็นราชา และอินดูมาตีของเรา ก็จะได้เป็นราชินีแห่งบารุต
ขอให้โชคดี
สร้อยนี้เป็นสร้อยมรดก ของอาณาจักรแห่งบารุต มันถูกสวมโดยราชินีหลายชั่วอายุคนแล้ว เอามันไปใส่มันซะ มีอะไรเหรอ เจ้าไม่ชอบของขวัญของเราอย่างนั้นเหรอ
เปล่าท่านราชา ลูกสาวของเราจะกล้าขัดคำสั่งของท่านได้ยังไงกัน เพียงแต่ว่า
แต่อะไร
ลูกสาวของเรา ฝันที่อยากจะเป็นราชินีแห่งอาณาจักรใหญ่มาโดยตลอด เมื่อเราได้รับข้อเสนอจากท่าน เราก็คิดว่าฝันของลูกสาวเราจะได้เป็นจริง อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะยอมรับของขวัญ นางอยากให้ท่านสัญญากับนาง
ต่อให้เจ้าขออะไรข้าก็จะให้เจ้าในวันนี้ได้เลย เราคือตระกูลชริตยา เราสละชีวิตได้ แต่เราจะไม่ยอมผิดคำพูด หลังจากนี้เดือนหนึ่ง หลังจากที่คิริตสมรส ข้าจะให้เขาเป็นราชา
แต่ข้าไม่รู้เลยว่า โชคชะตามันจะเล่นตลกกับข้า
ลืมเรื่องอดีตไปซะ ถ้าเจ้ายึดติดกับอดีต อดีตก็จะทำร้ายเจ้า โชคชะตาเล่นตลกกับเรา3 เดือนหลังที่เจ้าแต่งงาน พ่อของคิริตก็ประกาศการครองราชย์ของเขา
แต่ว่าดัดดาชารุกยาน ได้ขึ้นบัลลังก์ แต่ข้า ก็ยังเป็นคนอับโชค บัลลังก์ที่ควรจะเป็นของข้า พี่สะใภ้ของข้ากลับได้นั่ง วันนั้นราชินีได้ไปเข้าพบราชาแห่งคุชราช
จดหมายนี้เป็นจดหมายลับสำคัญหวังว่าเจ้า จะไปถึงปาทานให้เร็วที่สุด และเอามันไปให้กับราชา
แน่นอนท่านพ่อ ท่านมั่นใจได้
กายตรี มีอะไรเหรอ
เปล่าข้า
ไม่ต้องลังเล บอกมาเถอะ มีอะไร
3 เดือนมาแล้วข้าขอพระเจ้ามาตลอด3 เดือนที่ผ่านมา พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ข้าจะทำพิธีถือศีลอด สามีของข้าจะต้องอยู่กับข้าถ้าเขาไม่กลับมา ที่ข้าทำมาตลอด3 เดือนจะเสียเปล่า
ท่านพ่อ กายตรีต้องการให้ดัดดา ทำพิธีของนางให้สำเร็จ ถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าจะขอเดินทางไปป่าทานเองได้ไหม
ข้ายินดีมากที่ได้เห็นพวกเจ้าพี่น้องรักกัน พระเจ้าให้พรข้าจริงๆ ที่ได้มีลูกชายอย่างพวกเจ้า ไปเลยคิริต ไปเตรียมตัวเดินทางไปป่าทาน
ตามประสงค์ท่านพ่อ อย่า เจ้าบอกว่าจะเล่นงานข้า แต่เจ้าตามข้าไม่ทันด้วยซ้ำ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ นี่
โอ้ย
นี่ ฮะ
นี่ ยะ
เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย อ้าอ้าอ้า
โอ้โห โอ้ย
ฮะ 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 ฮะ
ฝันของข้าที่จะกลายเป็น ราชินีมันได้พังสลายลงแล้ว ข้าจะต้องเป็นภรรยาน้อยของเจ้าชายคิริต ข้าให้ความรักกับโชบนา เพียงเพราะหวังว่าวันหนึ่งข้าจะได้เป็นราชินีแต่โชคชะตา เล่นตลกกับข้า คนที่ควรจะได้เป็นราชานั้น กลับพิการและนอนนิ่งอยู่บนเตียง และข้า ต้องเป็นแม่เลี้ยงให้นางเด็กกาลกินีนั่น อดีตราชา ก็มอบบัลลังก์ให้กับนักดาชารุกยาส่วนตัวท่านก็วางมือไปอยู่ที่ป่า
ร้องไปก็เท่านั้นมันไม่ช่วยอะไร ข้ารู้ ท่านราชาน่ะทำผิดไป ใช่ข้าพูดจริงและความผิดของเขาก็ทำให้เจ้าต้องลำบาก มาจนถึงทุกวันนี้
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ บานุมา ถ้าสามีข้าไม่พิการ
อินดู พิการทางกายน่ะไม่สำคัญหรอก ถ้าเป็นแบบนั้นจริงราชาตาบอดของอาณาจักรอื่นจะครองบัลลังก์ได้ยังไงกันเล่า ราชาแห่งฮัสตินาปุระน่ะ แล้วทำไมสามีของเจ้า จะเป็นราชาแห่งบารุตไม่ได้อย่าหัวเสียไปเลยนะ เราจะทำให้โชคเข้าข้าง คอยดู พี่ชายเจ้าจะทำให้เจ้าได้เป็นราชินี
ไม่บานุมาน แผนของเจ้าทำให้ข้าใจไม่ดี ข้าลังเลที่จะพูดตั้งแต่วันก่อนแล้ว แต่ถ้าแผนของเจ้าล้มเหลวแล้วก็ทุกอย่างจะกลายเป็นหายนะทันที
ข้ามั่นใจ โชคชะตาต้องสยบแทบเท้าข้าและข้าจะไม่พึ่งโชคชะตา โชคชะตาจะต้องพึ่งข้าต่างหาก เพราะว่าข้าฉลาด ข้าหลักแหลมและข้าจะต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป สามีเจ้าน่ะจะได้บัลลังก์ของบารุตแน่นอน ส่วนเจ้าก็จะเป็น ราชินีแห่งบารุต ส่วนตอนนี้ เจ้าจงไปเตรียมตัวให้ดีแล้วก็ไม่ต้องเศร้าไปเลิกเศร้าได้แล้ว เรียกสาวใช้ของ เจ้ามาเตรียมตัวซะ
ข้าจะไม่ยอมให้พวกชั่ว พวกที่จะมาทำร้ายท่านลุงให้ทำสำเร็จ ชาปลาส่งสารของข้าให้กับองค์ชายด้วยนะ ตอนนี้เลย ข้าอยากที่จะเจอเขา
องค์หญิงเพคะ เราจะบอกแผนของเราให้องค์ชายบีมเทพรู้ไม่ได้นะเพคะ เขาน่ะภูมิใจในตัวเองมาก
ไม่ชาปา เราเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว ถ้าเขาช่วยข้า เราจะได้สั่งสอนพวกโจรชั่วให้มันสำนึกและจดจำไปตลอดชีวิต
อืม